สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพุธที่ 29 มีนาคมนะฮะนี่ผมขึ้นมาชั้น 3นะครับว่า ผมต้อง ล้างจาน2อันนะครับเพราะข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นวันนี้ผมกินที่ร้านนะแต่ว่ายังไม่ได้ล้างจานเลยเฮ้ยอันเนี้ยอยู่ตั้งแต่ตอนบ่ายตอนบ่ายๆแล้ว คงไม่ใช่อันนี้อยู่ตั้งแต่ตอนบ่ายๆแล้วคงต้องใช้เวลาล้างสักนิดนึงนะข้าวไม่น่าจะแห้งไปหมดแล้ว ยายเขาเพิ่งไอ้นี่ไงยายเขาเพิ่งทำเหมือนยายเขาไม่ได้มาแต่ว่าเขาฝากกับข้าวมาให้นะฮะ มีน้ำพริกปลาทูแล้วก็ปลาช่อนราดพริกนะฮะเมนู2อย่างโปรดที่ผมชอบกินทั้ง2อย่างเลยนะฮะก็ กินไปละก็เรียบร้อยกินไปทั้ง2อย่างนะฮะน้ำพริกหมดแล้วไม่รู้ปลาหมดยังแต่ นั่นแหละก็ต้องล้างนะให้กินนะ <laughs> ยังไงล่ะยังไงต่อวะ ก็ เอาวันนี้ตอนมืดก็ นั่นไปแล้วนะฮะ ตอนมืดก็ได้ ซ้อม present ไปแล้วว่าพรุ่งนี้มี present นะฮะพรุ่งนี้ present ตอนบ่ายต้องเตรียม present นะฮะ present ยาวชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่ง บทผมตอนอยู่ตรงท้ายไม่นั่งรอนานมากเลยนะแต่ว่า ก็พูดไปแล้วแหละก็บทที่เขียนอะไรเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวก็ต้อง พูดออกไปแต่พรุ่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะงานหนึ่งก็เหลืออีก3งานนะฮะแต่ก็เสร็จแล้วนะงานหนึ่งพรุ่งนี้ก็ รอดูแล้วกันว่ามันจะไปได้ดีหรือไม่ก็คงจะไม่มีอะไรแย่มากมายหรอกแค่พูดก็ได้มัน present ออนไลน์มันไม่ได้ต้องไป present ข้างในมอนะฮะไม่ต้อง present สดคือนี่คือผมอ่านบทได้ อ่านบทระหว่าง อะไรอะ อ่านบทระหว่าง present ได้แล้วแบบ เพราะ present ใน Microsoft Teams นะก็เปิด ไว้ที่หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งแล้วก็พูด present ไปได้เลยเรียบร้อยไม่มีปัญหา ไม่ต้องจำไม่ต้องอะไรนะฮะแค่สะกดให้ถูกก็พอนะฮะ present ภาษาอังกฤษนะฮะ รู้สึกว่า นี่ไงมันเป็นเรื่องเนี่ยมันเป็นการให้วิเคราะห์ เป็นนิยายเรื่องหนึ่งเรื่อง All We Have Left นะฮะ รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับ โศกนาฏกรรม เมื่อปี 2001 นะฮะที่เครื่องบินชนตึก World Trade อะไอ้ 9/11 นะฮะ 9/11 นะฮะนั่นแหละปีเดียวที่ผมเกิดเลยนะฮะ <laughs> ก็ มันเป็น novel ที่เกี่ยวกับอะไรวะ เกี่ยวกับคนที่ มีส่งเกี่ยวกับคนที่ได้รับผลกระทบจาก โศกนาฏกรรมนั้นแล้วก็คนที่มีชีวิตรอดจากโศกนาฏกรรมนั้นนะมันก็จะแบบ มีแบบ trauma ภาษาไทยคืออะไรวะมีความทรงจำแย่ๆติดเก็บติดไว้ที่ในหัวนะฮะแล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นแหละแล้วก็ มีเกี่ยวกับ การเหยียดชนชาตินะฮะชนชาติแบบพวกมุสลิมอะไรพวกนี้เพราะว่า ก็คนที่อะไรคนที่ ยึดเครื่องบินแล้วไปขับเครื่องบินน่ะรู้สึกว่าจะเป็นชนชาติมุสลิมอเมริกันนะฮะพวกคนอเมริกาซึ่งบางคนเขาก็เลย หลายหลายหลายละมีเยอะเลยแหละที่ แบบ racist นะฮะ ที่แบบไปเหยียดชนชาติเขาเห็นว่าทุกคนคนพวกมุสลิมทุกคนเป็นพวก terrorist นะฮะเป็นผู้ก่อการร้ายนะฮะซึ่งไม่ใช่นะฮะเป็นแค่ไอ้พวกนั้นที่เข้าเครื่องบินนะฮะแต่ว่าก็ racism นะมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกทีมัน พอคน ชนชาติไหนทำผิดอะไรอย่างมากมายไปสักทีหนึ่งไอ้ พวกคนที่เหลือมันก็จะคิดว่าทุกคนในชนชาตินี้เป็นแบบนั้นนะฮะไอ้ห่า คิดไปคิดมามันก็ไม่ค่อยจะยุติธรรมอะไรเท่าไหร่เลยนะ แต่ก็นั่นแหละฮะก็แบบวิเคราะห์เรื่องนั้นเลยเรียบร้อยแล้วบทความสคริปต์ยาว 27 หน้านะแต่ของผมประมาณ <laughs> 2 หน้านะที่ผมพูดก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็ได้ละ ผมทำส่วนเดียวกันกับหลิวช่วยทำนะฮะแล้วแต่เพราะว่าผม วิเคราะห์เรื่อง racism นะฮะก็เลยรู้เยอะผมรู้เรื่องพวกนี้เยอะอยู่แล้วเพราะว่า ผมดูทวิตเตอร์พวกดูข่าวดูอะไรต่างชาติบ่อยนะฮะเรื่องในไทยผมไม่ค่อยรู้หรอกนะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องต่างประเทศที่อเมริกาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ผมน่าจะรู้มากกว่า <laughs> ประเทศไทยอีกนะฮะผมเป็นคนแปลกประหลาดแบบนี้แหละ โอเค ล้างเสร็จเรียบร้อยนะฮะไม่รู้ว่าที่พูดออกมามันจะอยู่ในกล้องหรือเปล่าเพราะว่า เสียงน้ำมันก็น่าจะเข้าด้วยน่า จะได้แหละ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นแล้วก็ present นะฮะก็นั่นแหละเดี๋ยวผมก็เอากล่องพวกนี้ลงไปวางข้างล่างเอากล่องกระชามลงไปวางข้างล่างก่อนรอให้มันแห้งนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะเอาลงไปข้างล่างแหละพรุ่งนี้พอตื่นมามันคงจะไม่อยู่หน้าห้องแล้วแม่คงหยิบไปแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่นั่นแหละถ้าไงเดี๋ยวผมจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าไงเอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ ผมต้องพูดเบาๆนะเพราะว่าแม่ผมโจนอนไปแล้ว